เงินล้านพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะอืม อ่ะ เจ้ท้องประกายแสดได้หยังมาแน่มื้อนี้
ได้พะโล้ได้ต้มจืดได้แกง
ได้พะโล้ได้ต้มจืดได้แกงพะแนงเนาะครับเนาะเออ เจราดก็ตำคือเก่าพี่น้อง นี่ตำของเจร้าน ซบละสิบบาทเหมือนเดิมคือเก่า ถือกปานได้ฟรี
บักแตงจังเศร้าบักแตงไง
อุ้ย
แตงยักษ์
บักแตงตุลานบ่พี่น้อง
แตงปลอดสาร
แตงปลอดสารพิษ สอบละเศร้า
ไอ้นี่มาอยู่พี่บาท
ถือก เป็นถือก ของทางเจแหม่มเป็นจังไดของทางเจเหียนเจแหม่ม
กับครูจ้า
ครับ
กับพี่เล็ก
ไปเฮ็ดจังไดเอาข้อยก็มายอมครับ
คนแล้วครับเออ
ฮะ มันคนได้เที่ยละหลายปานนี้บ่
มีไรดิล่ะ เอาสวัสดิ์แล้วล่ะสิได้มา
ครับ ว่าก็เข้าใจอยู่เดะแต่ว่า อันที่น่าประทับใจหลายกว่านั้นก็คือนี่แม่นี่ ไปเฮ็ดจังไดเอา
หัวสาวแล้วล่ะหัวสาวห่วยมองน้ำบกกันแล้วสาวไปแล้วเขาก็บ่งจังมองมันสิเข้าใส่ดิไปโทมก็จังได้ บ่โทมก็คว้าไปอยู่หั่นแล้ว
มันได้หลายมันมันได้หลายขนาดนี้ไหมพี่น้องนี่
ได้อยู่ครับ
บักหอยนี่นี่ บอกได้เลยว่า มันอยู่ในขี้ดิน แต่ว่าใส่เสียมไปง่ายง่ายง่ายเบิ่งแล้วเพิ่นพ้อแล้วมัน มันบ่แม่นถุงเดียวมันเป็นหลายๆถุงพี่น้อง
ใช่บันเด็กตัวเลื่อนเลื่อนเลื่อน
วันจันทร์บ่ นี่สิดับไหม
แม่นบ่ครับว่าทางบ่จัก
จันทร์
ปูเฮาตัวใหญ่พอดีดอง
ปูพี่น้อง พอดีดอง
ตัวพอดีดอง
อืมอ๋อ โอ้พี่น้องผมเออ <coughs> โอ้ พี่น้องผม บักกอกอุ้ยบักม่วงดองพี่น้อง มาแล้วมาให้เห็นแล้วมาให้เห็นแล้วมาให้เห็นแล้ว เออ เริ่มมาให้เห็นแล้วผักแปลกๆผักแปลกๆหมก หมกหมกหน่อไม้ บักนี่บักหอยน้ำน้ำว่าหันบักหอยขัวนี่ความแตกต่างเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เออ อู้ยไก่แม่ ไก่ อันนี้ขัวปูเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ขัวปู เออ
ผักกระเดาเด้อค่ะเด้อ
ผักกระเดากระเดาหวานหอม
อันผักกระเดาแซ่บ
มันมีกินพวกพวกเราคนว่าผักกระเดามีกินมีเด้ มีครับเนี่ยไปถือน้ำแห้งอ่ากินหอมหอม
ผักกระเดาเยอะหยังก็แซ่บให้เยอะผักกระเดาแค่นั้นล่ะ
ครับผม
มันบ่เข้ากัน
ยุ ผมสิบอกว่าอยู่ทางศรีสะเกษเพิ่นเก็บผักกระเดาขาย เพิ่นเก็บไปขายได้มัดละสามบาทจังซี่เช้าหนึ่งเพิ่นออกล่าผักกะเดาแหมต้นไม้อื่นเพิ่นบ่หวงเด้เพิ่นหวงต้นผักกะเดาอยู่พุ่น ไปพ้อเออแปลกดี เออของเพิ่นมันเป็นราคาเพิ่นสิจงแต่ผักกะเดาไว้ ต้นไม้อื่นเพิ่นตัดถิ่มเบิด เอาพี่น้องสมผักเสียน อืม
ย่าง
ผัก
เออเอา
ผักเทียม
ปลาล้างไป
ใบ เนี่ยความแตกต่างความความแตกต่างพี่น้องนี่ใบหอม
กีตากีตาพัก
นี่ล่ะเคยเก็บตัวน้อยๆแม่สอน
แกกีตานี่เขาเอิ้นแกกีตาพักนี่
อ่า นี่หอมแม่นครับ
เออ
กระเทียม
บ่แล้วปุ๊ก
หอม
เขาใส่น้ำกันเนี่ย
อืม นี่บักหอยขัวบักหั่นบักหอยนี่ให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง เพิ่นไปเฮ็ดเอาจังใดพี่น้องว่า
ไปเอาเจียมแล้วไปสู่สู่
เออ เสียมไปโศกโศกเอาโลดว่าสั่นเพิ่นว่า ปลาคอ ปลาขอนเด้พี่น้องนี่ สูบปลาสา สูบปลาสาเนาะพี่น้องเนาะ อืม ครับพี่น้องผมอุ้ย เราคือมาอยู่ไกลแถมนี้ ปลาอีหยังก่อนคือนี่ไหม
อันปลาปลาข้าวหัวปลาข้าวตัดเยอะ
ปลาข้าว
ปลาข้าวปลาข้าว
ปลาข้าวพี่น้อง
แปดสิบบาท
ฟังทางนี้เราต้มแซ่บ
ลาบ
ต้มแน่ลาบแน่
เงี้ยง
ปลาเราคืออลังการแท้ ได้ได้เราบ่ครับบักพร้าวแห้งมื้อนี้
ได้เตรียมไว้เลยเด้
เตรียเตรียมไว้แล้ว ครับผมผู้พิฆาตบักพร้าวแห้งซะแล้วเรามีค่าผู้อาจที่บ่มีค่าแต่สำหรับเรามีค่าเด้พี่น้อง เราสิไปเอาไปหยังนั่นจักมื้อหนึ่งเดี๋ยวพาไปติดตาม พาไปติดตามมื้อละสิบกว่าตัว ขึ้นสิ คือบ่เอามาขายลำเนี้ย
เบิดแล้ว ที่ตัวเบิดแล้ว
ข้าวข้าวเดียวเบิดพี่น้อง ข้าวเดียวเบิด อีหยังสี่ตัวนั่นตีหนู เราใส่บักพร้าวมื้อละหน่วยอ่ะเรายิ่งแหลกพี่น้องผม
ค่ะ เอาบ่
อ่ะไปพี่น้อง ทางพี่ทางพี่ทางพี่โอ้ <coughs> กระบองแรกสร้างก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เออกระบองเฮา เออ ครับ ปลาแดกก็มี
ปลาแดกก็มีนกเขาก็มี หมากมะละก็มี
โอ้พี่เพิ่นได้นกมาพร้อมพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นได้นกมาพร้อมมื้อนี้เที่ยเริ่มเริ่มมีของ เริ่มมีของดีมาให้เฮาชื่นชมกันแล้วพี่น้อง เออ มีนกแล้ว มะระ มะระ ปลาบักหอย
หอยว้าวถุงละจ้า
หอยขัวถุงละเศร้าเอ๊ะมันกลายเป็นของหาง่ายปานนั้นบ่บักหอยเย็น เบิ่งเนี่ย คนเราว่าไปแต่หายากหมู่เจ้าหาง่ายเหรอ
ทอนให้แม่สิบบาท
นี่
มาสิแลกให้
นี่บักหอย เออ
เอาหรอวะ ทอนให้แม่บัดนี้
บักกอก ไปทางไหนต่อพี่น้อง อ่ะไปทางพี่ทางพี่ทางพี่ โอ้โห เออ โอ้มื้อนี้มาเต็มเต็มพี่น้องผมมาเต็มเต็มกับผักงัว เขาเอิ้นผักงัวเนาะครับเนาะพูดนะ ซีนลาบนี่คืออลังการเด้อพี่น้อง สุดยอดอีหลีมื้อนี้ซีนลาบ อลังการแฮง
คำก็มือนั่นก็คำ
ครับ
ว่าเหลือเลย บ่พอ
อื
เสาก่อนน่ะ
ม ครับ
เบิดคู่เสา แต่ว่ามันคำเนี่ย
เบิดเบิดคือกันครับ ต้มหม้อใหญ่ๆพี่น้อง ต้มหม้อกระทะยักษ์เลยหม้อโลยักษ์เลย
เอาใส่สีจ้ะ ตัวละจักบาท เอาตัวหนึ่ง เอาสี ฟ้า
เดี๋ยวเขาจังแวะมาหาแม่ก่อนใหม่กับคุณพ่อเรา ตัวยากอยู่บ่เบิ่งคือเราก็ ยากยากอีหยังโอ้ยากจัดผักใส่ถุง ว่ามันยากหยังพี่น้องจัดผักใส่ถุงลาบ
ผักธรรมชาติก็มีเด้อมื้อนี้ ผักเมก
ใส่ ผักเมก เมกขาว แบบนี้จังบ่ขิวแซ่บ แม่นอันแดงๆนั่นจัง จังฝาดพี่น้อง ในคุณพ่อยังเรียกเรียกกระเทียม อืม อ้าวพากันมาแล้วพี่น้อง โอ้โหสิ่งตาหางตาเอ้าอุ้ยป้าป้า เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้พี่น้อง ปลาตองยักษ์
อันนี้ปลาตองไก่
นี่ถ้าเขาเอิ้น ครับ
ไกลไปไกลมาเพิ่นกับเบิ่งกันนะ
ปลาตองไก่ไกลไปไกลมาเพิ่นกระเบิ่งพ่อค้าเล่นมุกดีได้พี่น้อง <laughs>
ปลาสาครับปลา
มีมีให้เบิ่งยังมีให้เบิ่งยังมีให้เบิ่ง
ปลาดอนปลาดอนดอนปลา
ยังมีให้เบิ่ง
ปลาหน้าปลาสูบสาครับผม
ปลาสูสานี่ปลาดุกดอนพี่น้อง
ปลาธรรมชาติ
ปลาสูบสาเด้อครับเด้อบ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อครับนี่บอกกันก่อนเพราะว่าเจ้านี่สไตล์ของเพิ่นคือไปหาสูบสา สูบสาเหมาสาเขาเอิ้นว่าเหมาสาพี่น้อง สไตล์เพิ่น อู้ขาด
หยังคือเป็นจังซี่วะ
มันตัวใหญ่
โอ้ยหัวแหลมหลายละตัวจนถุงขาดเนาะ
บ่มีถุงอันแบบยังไงใส่ใส่
เนื้อ ปลาพญาติงเราเอามาฝากได้เลยเนี่ย
โอ้ถึกมองเล่าบ่เนาะ
ปลาอี ปลากายโอ้ เนี่ยปลากายแซ่บ
คันผู้ใดไอ้นี่แฮงเฮ็ดลูกชิ้น
การลาล่องกลางทางใครอีดอกมันบ่แม่นปลาอันเป็น
ปลาคอ แม่น อุ้ย มันเจียวคุซุ่ม มันแก้วพี่น้อง
ไปขายบ้านไปขายบ้านนั่น นี่ล่ะนี่ล่ะ มีตั้งแต่แพร่ออกก็ลงหัวจักเพีย อันย้ำฝนนี่จังบ่ทางแก่
เอาจั่งใดดีพี่น้องไปทางใดต่อไปทางพุ่น มื้อนี้ บ่มีเพลงเฮาย่างสบายสบายกันเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม
ซื้อของให้แม่มีอย่าง
จั่งไปจั่งใดพี่น้องผม
สีส้มอย่างเดียวสีส้มอย่างเดียวก่อนจ้า
โอ้โห เอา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 ไปไปจั่งใดดีพี่น้องไปจั่งใดดีเฮาไปจั่งใดดี เออ ปิ้ง ปลาหมึกย่างเจ้านี่
พี่เอาอันไหนอ่ะ
มาแล้วต้องลองต้องชิมต้องกินพี่น้อง คันสันมาบ่ฮอดตลาดเนาะครับเนาะ ไข่เป่งๆเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม
ตามัน นัวปะ
หืม มัน มันสู่แควดีอะเนาะ
ตัวอย่างเอาว่ะ
<laughs> อุ้ยบักท่าน พุทรานมสดพี่น้องผม อืม ครับเอาพี่น้องผม คงสิจุใจกันเพียงพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คงสิจุใจกันเพียงพอแล้วก็ เอา เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องผมอ่ะพ้อกันคลิปหน้า โอ้ ว้าว
คือเรานั่งกดละมาล่ะพอดี
ครับผมอ่ะพ้อกันพี่หน้าเพียงมาแล้วพี่น้องผมเอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องผม เพิ่งปีงปลา